ก็สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูหอยเชอรี่ครับ ก็ลองเก็บหอยเชอรี่จากกลางทุ่งนะครับ เห็นว่าเขาเลี้ยงกันได้นะฮะหอยเชอรี่ก็เลยลองเก็บมา นี่ครับ มันก็ ผมปล่อยไว้ประมาณสัก 4-5 วันนะ เนี่ยมันมีไข่ออกไข่เต็มเลย แล้วก็มันก็รู้สึกว่าจะ เลี้ยงอะไรมันก็กินนะครับเนี่ย ที่ใส่ใบฟักทองใบต้นยงต้นหญ้าใบต้นอะไรไม่รู้ ผักบงผักบุ้งตำลึงเนี่ยกินหมดเลย นี่ครับ ฟักทองเนี่ย ใบฟักทองครับเนี่ย นี่กำลังกินใบฟักทอง นี่นะครับอ่างปลากัดนะฮะ หอยขมเอ้ยหอยเชอรี่นะ นี่อ่างปลากัดนะครับ เดี๋ยวเขาดูเช้ามาเนี่ยใบฟักทองใบต้นมงต้นหญ้าเนี่ยไม่มีเหลือเลย กินหมดครับ ฟันมันคมมากนะดูแล้วครับกัด มีฟันอยู่นะครับ ครับลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ เนี่ยมันหล่นมามันก็กินนะครับ ดูแล้วจะเลี้ยงง่ายอยู่นะครับหอยเชอรี่ เพราะว่าสืบเนื่องว่ามันหากินยากครับหอยเชอรี่นี่แบบ ไอ้นั่นอะ มันกินหมดนกปากห่างครับ กินหอยเชอรี่หมด หากินยากมากเลย ปูนงปูนานี่ปลากัดนะครับ ก็เลยปล่อยมาปล่อยเล่นเล่นดูนะครับ เนี่ยปลากัด ปลากัดหนีมานอนบนใบ นี่ฮะ ปลากัดปลากัด พอเขาปลาหมอปล่อยไว้นะครับ มันก็เลยหนีปลาหมอ เนี่ยดูครับมันขึ้นมาไข่บนต้นผักตบชวานะครับเนี่ย ไข่เต็มเลยนะ เลี้ยงได้เลยก็เราก็เลยจะลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ถ้าใครเคยเลี้ยงก็แนะนำก็ได้ครับ ดีไม่ดียังไง ก็เดี๋ยวถ้าดีผมก็จะถ่ายให้ดูนะเรื่อยๆ ก็ตั้งใจจะเลี้ยงไว้กินนี่นะครับ มันหากินยากมาก เอาไปผัดเผ็ดนี่สุดยอดเลยนะ เมนูผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหอยเชอรี่เนี่ย หั่นบางๆบางๆโอ้แจ๋ว โอเคครับ ขอบคุณครับที่ชมนะ ก็ ถ่ายให้ดู เผื่อใครสนใจเป็นแนวทาง เห็นเขามีเลี้ยงกันครับตามช่อง YouTube ก็จะลองศึกษาดูและจะลองเลี้ยงดูครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ